ไอ้ fire station อะ
อ่าฮะ
ไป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 ลุยลุย ไต่ไต่กระไดลงนะ เดี๋ยวไต่กระไดลงเลยซอมบี้มา เอากี้อยู่ไหนอะ
กำลังตามมา
ผมไต่กระไดข้างพยาบาลลงแล้ว
กำลังลงมากำลังลงมา
โอเคผมเดินไปทางบ้านส้มนะ
โอเค
ไม่มีอะไรกินเลย ผมอยู่บ้านเขียวนะ โอ้โหแย่ กี้อยู่ไหน
นี่แหละ
มาปะปะปะ ออกจากเมือง เฮ้ยแป๊บนึงนะเก็บเบอร์รี่กินก่อน ซอมบี้มากี้ตีให้หน่อยดิ อุ้ยมันไล่ใคร สองตัวเลยกี้ โดนตบเปล่า
ไม่
โดนแล้วนะ
โดนละ
ซอมบี้มาอีกตัวหนึ่งนะทางรถไฟ เซิร์ฟแหลกอะ ไม่ได้เลยผมได้ผลเดียวเอง กี้หิวเปล่า
ไม่
ไม่เป็นไรมันยังฮังกี้สีเหลืองอยู่ เราไปดูของก่อนดีกว่า ไปวิ่งเลย วิ่งยาวๆแล้วค่อยตีมัน อันนี้เราจะเล่นเป็น bandit นะ อุ้ยแหลกว่ะ เดี๋ยวผมยิงซอมบี้ก่อน แหลกว่ะ ผมว่าอ้อมอ้อมแบบยาวๆแล้วไปขึ้นเขาอ่ะ ให้ขี้ไปดูบนเขาอ่ะ เดี๋ยวผมไปเก็บมาให้
มีคนไป drop แล้วเหรอ
มีคนไป drop แล้ว ผมว่ามันต้องมีคนดักอยู่แน่นอน เราไปเดินดูให้ดีๆดูอะ กี้ดูที่บน fire station คนปะ
ไม่แน่ใจถ้าจะเข้าไปก็เข้าไปด้วยกันนะ
ไม่มีไม่มี fire station ไม่มี บนเขาไม่มีนะ เข้าไปด้วยกันก็ได้ตายก็ตายไม่เป็นไร
คนโคตรเยอะเลยนะในเซิร์ฟเนี่ย
ใช่แล้วเขาเพิ่งโพสต์ลงกลุ่มคนน่าจะวิ่งมาอีเล็กเยอะแล้วแหละ แล้วส่วนคนที่อยู่อีเล็กก็น่าจะมา ว่างานนี้มีปะทะ แต่บนเขาผมไม่ได้ดูนะเฮ้ยมีเปล่าวะ น่ามีอะเพราะหญ้ามันหายไปเยอะ ตรงป้อมไม่น่าจะมีคนนะ เสียวว่ะ แต่ประตูปิดหมดเลย
เหมือนกัน
นั่นไงกระเป๋าเต็มไปหมดเลย
ฮะ
กระเป๋าเต็มไปเลย ชุดกงชุดเกาะ เวกัส โอเคครับผม
โอ้โห
รีบรู้รีบไปเว้ย อุ้ยโดนยิงมี snipe มี snipe กี้ลบลบลบ
ดูแล้วแล้ว
หลบในป้อมเนี่ยป้อมเล็กๆเนี่ย เฮ้ยมันอยู่บนเขากันว่ะว่าแล้ว กี้อยู่ไหนอะ มาแอบข้างในเลยมาแอบข้างในเลย
นี่แหละ
ปิดประตูดีกว่า ปิดไม่ได้ว่ะเนี้ย ปิดได้ เออเขาจะยิงหัวเรา เออหลบทางนี้ดีกว่า
ยิงจากไหนวะเนี่ย
บนเขาข้างหน้าน่ะ มาแล้วมาแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ซอมบี้มาว่ะ
คิดว่ามันเป็น AK ไหม
หืม
สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้โหยิงกันเลยเหรอ
อยู่ไหนครับเดี๋ยวผมเข้าไป
จะมาฆ่าผมเหรอ
ใครไปฆ่าเรา
โอ้ยฆ่าเนี่ยเสียงลูกปืนมาเต็มเลยเนี่ย กี้ทำบั๊กเลือดให้ดีได้ปะ ได้
อะไร
บั๊กเลือดอะตอนนี้ผมเสียเลือดมากเลย
ไม่มีอะดิ
ผมมีโยนให้ละ นอนทำข้างหลังกำแพงเนี้ยข้างหน้าผมเนี่ย ทำข้างหน้านี้ข้างหน้านี้ที่ปืนเล็งอะ ระวังนะ
ทำไงไงอะ
ผม ก็ดูดเลือดผมไปแล้วก็ใส่ใหม่ ผมกลัวสลบแล้วตายป่ะ
ใจเย็นกำลังเข้าไป
เออสลบปะวะ โอเคกี้ใส่เลยใส่ไอวีก่อนอะ อย่าเพิ่งแคนเซิลก่อนอ๋อ
ใส่แล้วใส่แล้ว
โอเค
แล้ว ชินไหนครับ
อ๋ออันนี้คุณอุ้มนี่
ใช่ครับใช่
อ๋อมันอยู่บนเขาครับเราตอนนี้เราอยู่ ไฟ station โรงไฟฟ้าครับผม
ไฟเทชันข้างนอก
โอเคเดี๋ยวผมวิ่งไปหา
ไปไหนแล้ววะ
มันอยู่ข้างบนบนหัวเรา
คุณแมวครับ
ครับ
แล้วเฟซเป็นอะไรครับเฟซ
อ๋อเฟซผมบินครับผม เกี่ยวไอเคเปล่า
มามามา
โยนแล้วโยนแล้วเนี่ย หน้าผมเนี่ย
มีสองกระบอกแล้ว
เก็บมาไงมันใส่เวกัสไว้ กี้ใส่เวกัสไว้อ๋อ กันกระสุน
โอเค
แล้วกดผิด
ใส่ละ
เอามีระเบิดด้วยโอเคครับปลาพีชีพ
เฮ้ยผีชีพเลยเหรอ
เออ
ไปยิงคนกันเหรอครับแล้วอะไร
ผมโดนยิงอ่ะมันอยู่ตรงทางเขาที่กี้ตายเมื่อวานนะครับผม
โอเคโอเคเดี๋ยวผม ตอนนี้ยังอยู่หรือเปล่าครับ
อยู่ครับอยู่ เสียวมันเสียวมันยิงหน้าต่างนี้ว่ะ
วิ่งเข้าสเตย์ได้ไหม วิ่งเข้าอ่ะ
ยาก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 
อยู่
เมื่อกี้มันยิง
ไหนครับหนึ่งหรือสอง
ใครยิงอ่ะใครกินอ่ะ
สองครับ เสียงบักเสียงบัก น่ะมัน ยิงมาข้างบนอ่ะ ได้เวกัสมาสองตัวเอง เสียงมาแล้วเสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว
ไม่ได้อะไรเลยนะแมตช์เมื่อกี้
เสียงเดินมาแล้วเสียงเดินมาแล้ว ฮะ
เออ
กี้ระวังนี่มาแล้วทางซ้ายมือเรา เตรียมเตรียมนะเตรียมนี่เนี่ยประตูเนี้ย กี้ดูหน้าต่างไว้ก็ได้เดี๋ยวผมดูนี่ให้ มันจะมายิงทางหน้าต่างเนี่ยตรงประตูเนี้ย
โอเคผมเข้ามาแล้ว เดี๋ยวผมไปช่วย
เอ้ยอย่าออกไปกี้โดนยิงเว้ย น่าน่าน่า
โอ้ย
คุณอุ้มคือมันจะอยู่ตรงคุณอุ้มช่วยผมเมื่อวานอะไอ้ตรงกำแพง ไม่ใช่ตรงที่ศพไอ้นั้นตายนะแต่อยู่ตรงกำแพงอะ
ครับผมครับผม
ตรงกำแพงแตกครับ กี้ล้วง
แอบแล้วสอบล่อไว้ก่อนครับ
ไม่
เห็นแล้วเห็นตัวละเห็นตัวมันละ
อย่ายิงอย่ายิงไม่คุ้มไม่คุ้ม
มันมีกี่คนครับ
เยอะครับผมว่าเยอะ
สอง น่าจะสองน่าจะเยอะด้วย
รู้สึกว่าโมซินสองตัวเลย
โอเคตอนนี้ผมเกิดแล้ว
โอ้รู้สึกว่าเขาจะหลอกมาฆ่านะเว้ยเอาของมาหลอกฆ่า แน่นอน บอกแล้วเราน่าจะไอ้นี่ดีกว่าอ้อมหลังไป แย่ว่ะ โลภความโลภ อุ้ยอุ้ย กี้โดนยิงเหรอ
ไม่
มาแล้วครับมาแล้วครับอยู่ตรงไหนนะครับ
เฮ้ยมันยิง
โอ้ยได้ยินเสียงปืนแล้ว
มันยิงจากตรงนู้นนะกี้มันจะยิงผม นอนอย่างนี้ดีกว่า เสียงมาแล้วกี้เสียงมาแล้ว อยู่แถวนี้แหละ
เป็นเป้านิ่งเลยอะ
เนี่ยเสียงแถวเนี้ย นี่มาแล้วหน้าต่าง
นี่ไงนี่ไง
อยู่ตรงไหนนะครับตรงไหน
โอ้ตาย
เฮ้ยผมฆ่าเขาได้หนึ่งผมฆ่าเขาได้หนึ่งโอเคไม่เป็นไร
แหลกอะ
เออเซิร์ฟแหลกเมื่อกี้ ผมฆ่าเขาได้หนึ่งตัวโอเค โอ้ยแย่เลยอะโดนล่อฆ่า <laughs>